สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทุกคุณครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีกล่องสุ่มครับทุกคน พี่กิตไปจัดกล่องสุ่มมาจากร้านสุขสะสมนะเป็นร้านที่อยู่ใน Facebook นะนะเจ้าของเฟซเขาก็เป็นนักสะสมเหมือนพวกเรานี่แหละเขาจะมีรถเหล็กและแลมาทำกล่องสุ่มให้เราจัดอยู่เรื่อยๆอันนี้พี่กิตได้มาเป็นราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะมีรถอยู่หนึ่งคันเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าจะคุ้มค่าไหมเป็นรถอะไรกันนะ นะอ่ะพี่กิตก็จัดมาบ่อยๆนะครับรถเหล็กจากร้านสุขสะสมนะคุณสุรเชษฐ์นั่นเองนะเออมาดูรอบนี้ จะได้เป็นรถอะไรนะมาดูโอ้งานกล่องงานกล่องนะเป็นรถอะไรมาดูกันครับทุกคนครับเอ้ย หันมาหน่อยฟึบเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ปอร์เช่ใช่ไหมทุกคน ปอร์เช่เก้าเก้าหกอุ้ยตัวหายากด้วยนี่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 เป็นรถตำรวจนะ ตัวหายากด้วยคันนี้โอ้โหอย่างแจ่มเลยอะ เออเห็นเขาขายกันหกเจ็ดร้อยเลยเนี่ยนะครับทุกคน โอ้โห ได้รถแลซะด้วยทุกคน มาดูใต้ท้องรถนี่นี่นี่โอ้โหดู นะปอร์เช่เก้าเก้าหกโอ้โหนี่ บี เค สองหกศูนย์ห้าหนึ่งสี่ตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะโลโก้มาเจเลตแล้วยังเป็นโลโก้แบบเก่านะโอ้โหรถแรงมากนะอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบเจ็ดนะโอ้โหดูไฟหน้านะเก้าเก้าหกคำว่า police นะตำรวจนะนี่ตัวรถสีขาวมีลายสีน้ำเงินแซมบงฝากระโปรงไซเรนออกสีฟ้านะนี่ครับด้านข้างนะมีลายตัดระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลืองคำว่า police นี่ล้อคลาสสิกเก่าของมาเจเลตเลยนะเปิดประตูได้นะโอ้โห นี่รถแลรุ่นเก่านะนี่พวงมาลัยซ้ายมีรายละเอียดห้องโดยสารภายในแล้วทุกคนนะนี่ครับด้านหลังก็มีไฟท้ายโอ้โหงานแรงานแลทุกคนนะยังแจ่มเลยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแน่พิกิตไปจัดมาจากร้านสุขสะสมโคตรแจ่มเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุรเชษฐ์จากร้านสุขสะสมเนี่ยโคตรแจ่มกันนี่เดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยเป็นไง งานแลก็ยังวิ่งได้แล้วทุกคนอือหือครับนะเออใครชอบเก็บสะสมงานแลเนี่ยไปลองไปจัดได้ที่ร้านสุขสะสมนะเขามีกล่องสุ่มงานแลมาอยู่เรื่อยๆครับทุกคนโอ้โหยังแจ่ม กล่องสุ่มหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะจากร้านสุขสะสมได้เป็นคันนี้มานะปอร์เช่เก้าเก้าหกโคตรเท่โคตรแจ่มงานแลเลยครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ